เอา
เอามาเลย
ก็ติดพนักยานว่าตัวนี้ติดนี่ตัวทั้งเก่าพี่
เอาโลดมาพี่
โอ้ยตัวนี้บ่ติดเนาะ
ได้
ติดแล้ว
ปล่อยมือ
อ๋อ
อะไรกันยังบ่
เอาติดไปเสาละ
เออ
อีกทางหนึ่งดิ อีกทางหนึ่งเห็นไหมพี่
อย่าเงยนะอย่าเงยนะอย่าเงยนะ
เออนั่นแหละเอาวางไว้เสาแหละ
อย่าเงยนะขี้นะเข้าตานะอย่าเงย
วางมาเลยติดเลยเออมันติดแล้ว เอาไม่ไงอันเจ้า
อุ้ยไปแล้วหุ่นรถไปแล้วไหลแล้วไหลแล้วรถตึ้ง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 
โอ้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 
เกิดอุบัติเหตุ
โอ้ ย
โอ้ย
โอ้ได้เอา
ช็อตเด็ดช็อตเด็ด
ยังไม่ไปอีก
ยังอีกยังอีกแดงคือยังยืนอยู่อีก
ยังอีกรถล้มยังไม่ไปอีก
หัวเราะกักกักอยู่
เอา
ก็ เนาะ ตารางเนี่ยมันคนละทางกับ แล้วอีก
ยัง
โอ้ย ใส่
มันล้มเลยนะเสาอ่ะ
นี่ป่ะ
ราคาแต่ถ่ายจะบ้าเลยนะจะหิวแสงเลยนะ
เออ
ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์แม่หัวหน้าโอ้โหหน้าก็ได้ โอ้ย
หิวแสงจะหิวแสงหลาย
หิวแสงหิวแสง
ติดไปย้ายสมอน
เราต้องใช้เวลาให้เป็นประโยชน์แม่ ตรงเปล่า นี่ครับขึ้นโครงบ้านลุงพันธุ์ไทยบ้านนอกแล้วนะครับเฮสนั่นทุ่งครับ เมื่อลุงพลพูดคำนี้ หิวแสง
ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้ว ดีครับนะบ้านลุงพันธุ์นะครับจะเป็นรูปเป็นร่างนะครับ ขาดใครไม่ได้ต้องจากลุงพลเท่านั้นทีนะครับเนาะ
ถ้างั้นไม่เสร็จ
ไม่งั้นไม่เสร็จโธ่ เพราะพระเอกผมสุดยอดอยู่แล้ว
ใช่นะ
เพราะพระเอกผม
เอาไปเอก
นี่ครับเป็นไงมาตรฐานมาตรฐาน ขึ้นโครงบ้านนะครับ ขึ้นโครงบ้านพี่ลุงพันธุ์นะครับ
เต็มคาราเบล
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยลองโอ้ยลองโอ้ย
ครับตอนนี้
ล็อก
โอ้หัวหน้า
ยับออก
บ้านลุงพันธุ์ก็ได้ขึ้นโครงเรียบร้อยแล้ว
ยับออกเลยแม่มันติดตัวเอง เออมันจะรับเอาอีก
ลองเออลองเออ เออลองโอ้ลองเออ
เดี๋ยว
เออ
ตอนนี้ลองมึง
นะครับส่วนทางนี้เราก็ยังติดที่งานแก้นะฮะ
แต้มมีรถลุงแต้ม
เรามุฟมาทางนี้ดีกว่า
เพราะว่ามันได้ระยะแล้ว5 เมตรมันได้ระยะแต้ม
ก็พยายามขึ้นเข้านะครับขึ้นแล้ว
ข้างล่างได้หรือเปล่า
ข้างล่างเขาก็มาล็อกข้างล่างก็ได้
นะครับนะ
โอเคยังข้างนั้นน่ะ
ได้แล้ว
เป็นล่างเด้
งานแก้ช่างอู้
เอาระดับน้ำมานำ
จะทำได้ไหมจะทำได้หรือเปล่า
เอาเจ้าเตะให้ไม่ได้สั่งเลยตัวนั้นน่ะ ระดับน้ำจะไปใส่
แล้วเรา
ตลับเมตรจะม้วนเข่าแม่น่ะเห็นว่าถิ่มก็รองแดงๆนั่นน่ะ
เอาระดับน้ำ
มันจะจอด
เอา
ยาวๆเนี่ย
รถหัวทั้งคุณบ่
ตัวยาวนี่นะตัวนี้มันได้มาตรฐานตัวนั้นบ่ได้
อย่างนะ
เงย
มาตรฐาน
เอา
ออกซะ
นั่นก็ได้
ฮะ
มันเสีย
อย่างแนว
มันแข็งแล้วเนาะ
เอาตัวนี้ไป
ผู้ใด ยังบ่แข็ง
นี่ทีมถ้าเป็นยังไง
ผมเพิ่งเอาใส่
บ่ถิ่มละเอาไว้เพื่อยามฉุกเฉิน
ยามบ่มี
เวลาเก็บเขาต้องเก็บให้
น้อยๆนึงก็ได้อยู่ได้ดิ
เออ
เก็บต่างหากแยกต่างหากระดับน้ำอ่ะ
เออ นี่บ่หูอ่ะ
ก็จะได้เตะเขาแต่ว่าไม่ได้หาเมตรเดี๋ยวนี้ลุง
ฮะ เตะเขาเจ้าก็เตะตามนะก็เลื่อนคุยกันมาเลยเนาะ
นี่แล้วหัว
เออนั่นละนี่ละ
เอาเหนียว
เอ๊ะจะได้หัว
เอาเหนียว
แบบนั้นบ่
เออแบบนี้แล้ว
ลุย
โอ้มันคือพอดีเป๊ะเลย ติดยังวะ
เอียงข้าง เอียงข้างเข้าข้างทั้งพี่ข้างก็ปูนเลย
โหยโหยโหย
ติดยังวะเนี่ย
ฮิว นี่นะครับหลังคา บ้านลุงพันธ์นะครับนะ
ว่าบ่พอดีเลย
วิศวะนะครับ ลุงพลเรา แล้วมาช่วยกันไหม
อะไร
ไปไหน
เดินรอบไปเรามาอยู่นะ
เออ
หาสายยางนี่มาถามมันสายยางใส่เอา
สายยางเอาลงที่หนึ่งแล้วก่อนเนาะ
พี่เน่งใส่อย่างพี่เน่ง
เขาก็ซื้อมาเขาก็ถามหาสายยางไอ้เผลอ
เออ
ใช่ตัวมาถามเจ้าก่อน
แล้วก็ได้มา
เออ
ข้าวก่อนบอกซื้อสายยางมานั่น
เออ
เอออีบ่หูอ่ะ อีบ่หูอ่ะ อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าเด้อ
ป้ามาถามมันนั่นมันนี่เนาะ
ทั้งวันนี้ทั้งวันครับไอ้ตีครับ
มือ
หมดมือหมดมือ มาฐาน หมดมือทำไม่ยังอ่ะ
อืม
อาชีพอะไรเนาะ
นี่ยัง
รับไม่ให้รับปล่อยแล้วบ่
เอ้ยอย่าเพิ่งปล่อยแม่
เห็นนั่นแหละมันได้กับรถ
มันตั้งว่าใส่มันก็
แดจังกือ
ผมติดบล็อกนี้มาเกือบ20 นาทีแล้วนะ
พยายามเรามาใส่ของแต่เราแบบ
โอเคพ่อเจองานแก้นะ
ก็ได้เฮ็ดปากกา
เราก็ต้องหาวิธีนะที่จะทำให้บล็อกเราเข้าไปได้
ไม่ดีคุณใส่ลุง
อันนี้ก็
โอ้ตีนพี่ดีหมดเลยแล้วก็ปองมึงบอก
ประสบการณ์
หรือว่าอยู่ในกระเป๋าลุง
no pain no gain ไม่มีประสบการณ์ไม่เคย
เดี๋ยวปากกาไม่กี่ไว้สิ
บเร บเร
แต่ว่าแล้ว
ลุงใส่กระเป๋าไว้ป่ะ
เอออยู่ในเป่าลุงนะว่าจะโก
มันใส่กระเป๋าเจ้าของเลย
เออ
ถามมาแล้วคนนั้น
เออ
เออแม่นดีเว้ย
เออ
เห็นไหมเห็นไหม
ไปบอกเจ้าแล
ผม้ว่าบ่อยผมรู้
ว
ยัดไปในกระเป๋าของถามผู้นั้นถามผู้นี้อยู่
แม่ ทั้งวันทั้งวันทั้งวันกดมือ
จะได้คลิปไง
แม่ ยายหมอนไปไหนมาจับมาแม่ นี่ดูยังค่อยดิใช้เวลาให้มีประโยชน์มือถือมือจับมือทำคลิป เออ เดี๋ยวตรงนี้หิวแสง
นี่ แต่หายมันหิวแสงเหมือนดิ
เออตรงนี้หิวแสงอยู่ดิ
ยอด
ที่เดิมแม่มองเดิมแม่มองเก่า
เสาเดิมเสาเดิมให้จับเสาไม่ให้รูดเสานะ
ให้จับเสาห้ามรูดเสานะ เออ มาตรฐาน
วันนี้คนน้อยเพราะว่าเขาทำงานหลายที่นะ
อ๋อใช่
ตัดเป็นตัด
เอา
มดมือวันนี้
เอาไอ้เฮ็ดอยู่นี่เลยไม่ใช่ไอ้นี่แม่ ผู้ใดจะมาจับเด็กซอยพ่อใหญ่พ้นมานี่นะ
มีเบิดมาบ่ทีได้ปีมันก็โมยกันเออ
หาสายไฟ
ตาต้องไปละ
เออ
มีตัก
เฮ้ย
โอ้
เด็กเป็นอะไรบ่ดูเล็กยุบบ่
สวยบ้านเมือง
ว่าใครบ่ จะว่าใคร
คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ได้เลยไหม โอ้ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ ของเรา โอ้อีบะหูอ่ะ
พี่เอาเส้นไปข้างนอกพี่ บอยย่ายจะเตะ เอาบอกให้ปล่อยขาซื้อปล่อยบอกให้ปล่อยเสาเนี่ย พอจะคู่มาทั้งพี่พอ
เอาใส่เลย
จะลงมาจะลงมาทั้งพี่
โอ้ยจะลงสะก่อนนี่พ่อเอ้ยเจ้าจะปีนมานั่นลงสะก่อนนั่งล่าง
ยายสอง
เดี๋ยว
นั่งล่าง
เดี๋ยวจะไปนะ
จับไว้พี่น่ะจับไว้ก่อน
เอา
เจ้าบ่ต้องมานั่งคอยหรอกเจ้าจับเอาเลย
จะไปลากน้องหลานเพื่อน
คุณน่ะต้องจับเสาต้องลงคลิปโอ้ย
แล้ว
มันจะเกินอ่ะนะ
เดี๋ยวตกใส่หัวแล้วเหล็ก
เฮ้ยเอานะ
เล็กจะตกใส่หัวเพิ่น
เฮ้ย
พี่จับเสาไว้แน่นๆอย่าให้เสาเอียงไม่งั้นเหล็กตกใส่หัว
เออ เอานะโอ้ ดีดี
<laughs>
นี่ ไปเลย
เดี๋ยวเอาขยับอีกกัน อย่าเบียดเสาแล้วสิมันจะได้ขยับเสาลูก เจ้า เอาพอ
มันจะไม่ได้จับเสานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
กินแล้วบอก
ตรงปากยังตรงนั้นอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงยังไม่ตรงพี่
ถ้าพี่ได้ ไอ้ถ้าพี่แดงได้ตำแหน่งน้ำอ่ะพี่ก็ดันเอาเชือก
นะเดี๋ยว
เอาเส้น สีน้ำเงินเนี่ยเส้นที่ขีดไว้ด้านนอก
เอาอย่างนั้นใช่ไหม ได้ใช่ไหม
ไว้ด้านนอกเส้นข้างล่างน่ะ
พี่ต้องขยับ
ถ้าได้ผมจะขยับเสา
เออ ได้แล้ว
ระดับน้ำได้ไหมล่ะ
ระดับน้ำ
ขยับเสาระดับน้ำพี่ได้เปล่า
เดี๋ยว
โอ้ยไม่เข้าใจระดับน้ำอีกเนาะ
นี่ระดับน้ำยังมาได้
รู้ เดี๋ยวดูให้
เอาลูก
โอเคได้
นู่นแหละเหล็กพลาดอยู่ข้างบนยังไม่มีคนใครจับเลยนะ
เอาพอปืนลงมาเลย
เพื่อไม่ยัง โอ้ย
เอา
เอาถ่ายไปเลยตัดครึ่งชั่วโมงแล้วตัดเอาเทียแปดเทียแปด
เอา ขึ้นเสาเด้อพี่
กลางเสาพี่กลางเสา
ยกออกไป
กลางหัวเสาอ่ะ
เสาอยู่ตรงกลางเลยแบ่งครึ่งเลย
มีบากไหมเนี่ย
เห็นรอยเปล่า
มีลงมุมเลย
เห็นรอยปากกาเปล่า
ยืดเส้นเลยยืดเส้นนะ
เออ
อ๋อโอเคครับเห็นแล้ว
อีกหน่อยหนึ่ง
ยืดเส้น
เส้นอยู่ข้างในนะเส้นไหนไหม
เส้นของพี่อยู่ข้าง
ได้แล้ว
โอเค
ในนะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
เส้นอยู่ตรงนี้นะ
ครับ
ได้แล้ว
ใช่ใช่ใช่
ผม
โอเคครับ
เอาลุงอันนี้ได้แล้ว
เดี๋ยวเราจะแก้มานะ
มาทานหัวหน้า
อ้าวย่างไปลืมบอกครับ
มาแล้วกูจะพ่วงอยู่เลย
เดี๋ยวได้ให้ลุงแต้ม
โอ้มาตรฐานไม่ใช่เล็กไหม
โอ้ไม่ธรรมดาที่บ้านนี้ต้องอลังการนี่
ธรรมดาดอกบ้านมีสปอนเซอร์ก็ต้องเล็กใหม่
เออ
บ้านบ่มีสปอนเซอร์
สปอนเซอร์เขามีหลายหลังอ่ะ
โอ้ยสปอนเซอร์มีหลายขวด
สปอนเซอร์มีเป็นลังกันอ่ะ
มีเป็นลัง
เออ
เพียบสปอนเซอร์
แต่ผลสุดท้ายก็สิกระซ้ำบนบ้านเฮาคือเก่าหั่นล่ะ นั่นลุง ผลสุดท้ายก็กระซ้ำบนบ้านเฮาคือเก่า
ใครอยากได้สปอนเซอร์บ้างมาต่อยได้สปอนเซอร์เปล่า
ไม่นะกำลังมัน
เอ๊ะอยู่ใน
ไปน้ำแข็งก็ตากแดดไปเนาะ
เออ
จบแล้ว
ไปแล้วไหนแค่นั้น
หนีแล้ว
เออ
น้ำเอ็ดเบี้ยนะ
เอาพี่แดงลงมา
เราไปใส่ดอก
เดี๋ยวมาลงมาเดี๋ยวโดนจมอีก
โอ้
น้ำเขาเฮ็ดเบี้ยเฮ็ดงาน
เลย
แม่
เลยจม
พี่แดง
เป็นตาสร้างให้แต่ได้คนแบบนี้เป็นตาสร้างเบี้ยสร้างงานให้แต่ได้
อยากจะได้มันจะแพงกูแน่ ไฟลวกมือ
เรียบร้อยครับทุกคน ในที่สุดเราก็แก้ได้นะฮะ
แกแล้วล่ะ
ใช้เวลาแก้ตรงนี้9 นาที
เหยียบปูนเข้าหน่อยสิ
รอสักครู่ได้ไหมล่ะครับเดี๋ยวชิเง่เข้าให้
เอาตัวนี้ก่อนเดี๋ยว มันโยกหลัง
ครับ หลังคาบ้าน
ต้องเอา
ขึ้นแล้ว
เปลี่ยนตรงนี้
ไม่ใช่ เขาเรียกโครง
นี่
เอาเส้นเอาเล่นมา เส้นล่างได้เส้นเทิงได้
โอ้มีค่าไปซื้อ
เดี๋ยวย่ามันค่อยล็อกเอาขึ้นจัง
ไปซื้อตำบักทั่ว
งานนี้ต้องมา
เพราะนั่นแหละ
มีแต่เงินเหรียญ เอามีแต่เงินเหรียญเอาบ่เป็นหยังครับเงินคือว่าเงินนั่น
ลุงลุงถ่ายคลิปอีกแล้วลุง เอาลุงเก็บมันเอากล้องไปไปไหนอ่ะ
ไอ้ดำของเล็กไว้
ครับ
เห็นแล้วหมวกแดง
อันนี้ เล็กน้อย
เอากล้องผมไปถ่ายคลิปต้องผมบอก
คนก็ได้นะ
ผมต้องขออนุญาตลบคลิปอีกก่อนเนาะ
แม่ดอกคุณพาไปนอนเว้นเหมือน
โอ้
แยกๆกันเนาะเล่นกันเนาะ
เห็นไหมพ่อ
ใครหิวแสงมาทางนี้
ยิ่งนี่หยัง
ไป
น้ำถ้าเกิด